ใช่ แล้วไอ้สองตัวที่ผมยิงตายคือตัวที่วิ่งลงมาจากเขานะไม่ใช่ตัวชั้นสองมันตายตอนไหนไอ้เหี้ย
ใช่
อย่างงง
มันมายิงพี่นี่แหละ แล้วพี่เจก็ยิงมัน
ออกมั่วด้วยตัวนั้น
มีแต่ HZN อะมาดิ ยิงฟรีนะ
ตัวลงน้ำ
รู้จัก HZN เปล่าไอ้เหี้ย ล้างเผ่าพันธุ์อะ
บนเรือบนเรือ เพื่อนเราแล้ว
ไอ้ยิงกูวะไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วผมเกิดเรือไป
ลง ต้องรอรถใหญ่
เอ้ามันไม่มาเลยวะ เอ้า
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย มันล้ออะไรวะไอ้เหี้ย เกิดเราแล้ววะ
อุ๊ย
ไม่น่ามีเล่นต่อ เบียร์ปีนเขาจะน่าเล่น